เทคนิคการถ่ายภาพไอติมยังไงไม่ให้ละลาย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าทำไมมาเจอพี่เด๋อในครัวนะครับแล้วก็กล้องพี่เด๋อหายไปไหน ใช่ครับวันนี้เราจะมาทำไอศครีมถ่ายรูปกัน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไอศครีมเนี่ยเราหยิบมาแป๊บเดียวถ่ายรูปมันก็ละลายแล้วใช่ไหมครับแล้วยิ่งเราเวลาเราถ่ายรูปโดยการที่มาเจอแสงมาเจอไฟมาเจอแฟลชเนี่ยมันละลายง่ายมากเลย พี่เด๋อเลยจะพาไปทำไอศครีมปลอมเพื่อใช้ถ่ายภาพ วัตถุดิบหลักของเราก็คือมันฝรั่งเดี๋ยวเราเอาไปต้มจนสุกครับ หลังจากต้มมันจนสุกแล้วเราก็ปอกเปลือก อันนี้คือมันฝรั่งที่เราต้มจนสุกแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็เอาไปบดกัน คือบางคนเขาก็จะมีที่บดนะ แต่วันนี้พี่เด๋อจะใช้ส้อมในการบด กดไม่ลงอ่ะ แข็งอ่ะ ชิ้นมันน่าจะใหญ่ไป เดี๋ยวพี่จะลองหั่นให้มันเล็กลงอีกนิดหนึ่งอ่ะ บดไม่ลงอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย น่าจะใช้เวลาน้อยกว่า
3 days later.
เราได้มันฝรั่งบดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะผสมสีผสมอาหารเข้าไป เพื่อให้คล้ายๆไอศครีมจริงๆ ไอศครีมรสแรกพี่เด๋ออยากได้สีที่มันอ่อนลงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ พี่เด๋อก็จะเอาสีผสมอาหารสีขาวเนี่ยผสมเข้าไป เราต้องค่อยๆผสมเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้มันเข้มจนเกินไป หลังจากที่เรานวดจนได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ พี่เด๋อก็อยากจะเติม texture ให้มันดูน่าทานมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือไอติมของพี่เด๋อในวันนี้ เดี๋ยวเราไปจัดพ็อปจัดแสงแล้วก็ถ่ายรูปกันต่อนะครับ ช็อตนี้เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ โดยรวมเนี่ยมันจะดูขาวๆ clean ๆใช่ไหมพี่เด๋อก็เลยใช้ผ้าสีขาวกับโต๊ะสีครีมเนี่ยเพื่อมาจัด prop นะ ใช้สตรอเบอรี่นะครับกับแครกเกอร์เนี่ยมาประกอบ เดี๋ยวเราไปจัดไฟกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรีบเพราะว่าไอศครีมเหล่านี้มันไม่ละลายนะครับ พี่เด๋อจะจัดแสงโดยการให้แสงมาจากด้านหลังเนี่ย พี่เด๋อใช้ไฟตัว Nanlite FS 200 กับ softbox parabolic ตัว 90 เซนตัวนี้นะครับส่องมา เราจะเห็นว่ามันจะมี texture ของตัวไอศครีมเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แต่ว่ามันจะมีมุมที่ค่อนข้างมืดอยู่ด้านหน้านะครับ พี่เด๋อก็เลยใช้โฟม 2 ตัวเนี้ย เราจะได้ภาพที่คล้ายๆแสงธรรมชาติมากๆเลยช็อตเนี้ย สำหรับช็อตนี้พี่เด๋อเน้นที่ไอศครีมซึ่งมันสีเข้มนะครับพี่เด๋อก็เลยไม่ใช้ prop อะไรมากมายใช้แค่วัตถุดิบมาโปรยเป็น prop ประกอบด้านหลังช็อตนี้พี่เด๋ออยากจะให้ภาพออกมาดูหรูๆนิดหนึ่งทีนี้เข้มกับเข้มมาเจอกันพี่เด๋อก็เลยใช้ไฟ Little Light 5C 2 ตัวของ Nanlite นะครับยิงเป็น backlight มา backlight อ่ะมันจะขับให้ตัว product ของเราอะลอยออกมาจาก background นะครับแล้วก็ส่วนไฟตัว FS60B ตัวนี้พี่เด๋อก็ส่องไปที่ background เพื่อให้มันเป็นเฉดบริเวณ background นะครับเพื่อให้ Product ลอยออกมาอีกทีหนึ่ง เราอาจจะใช้พวกน้ำแข็งแห้งเนี่ยวางข้างๆเพื่อให้มันมีควันที่มันลอยเลี่ยๆพื้นแล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นมา ช็อตนี้นะครับเป็นช็อตที่มันสีสันค่อนข้างสดใสพี่เด๋อก็เลยอยากจะเล่นกับแสงกับเงากับความสดใสของสีเราเล่นสีตรงข้ามกันนะครับระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงนะครับซึ่งพี่เด๋อใช้ไฟ1ตัวคือตัว Nanlite FS60B ตัวนี้แต่มันมี accessory ตัวหนึ่งก็คือตัว projection ตัวนี้มันสามารถทำ shape แสงต่างๆได้ โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการถ่ายไอศครีมของพี่เด๋อในวันนี้นะครับ เราได้ 2 เทคนิคนะครับ ก็คือ 1 คือเทคนิคการทำไอศครีมปลอม กับเทคนิคการถ่ายภาพการจัดไฟนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรมีไอเดียอะไรแปลกๆนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรพี่เด๋ออยากให้ติดตามที่เพจ Facebook พี่เด๋อแล้วก็ช่อง YouTube ของพี่เด๋อได้เลยสำหรับคลิปวันนี้พี่เด๋อไปก่อนสวัสดีครับ